มื่อกี้บอกแล้วนะครับเป็นภาพการพิพากษาของพระเจ้าดวงอาทิตย์เหมือนกับตอนนี้เลยนะร้อนแรงมากๆพระเจ้าจะทรงพิพากษา ใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน พระธรรมมีคานะครับเนื้อหาส่วนใหญ่จะพูดถึงการพิพากษา ของพระเจ้า ที่มีต่ออิสราเอลคือฝ่ายเหนือและยูดาห์คือฝ่ายใต้ และประชาชาติต่างๆเพราะฉะนั้นพระธรรมมีคาจึงแตกต่างจากเล่มอื่นและเล่มเนี่ยก็พูดถึงไม่เหนือก็ใต้ใช่ไหมครับแต่มีคาเนี่ยพูดทั้งเหนือและก็พูดทั้งใต้ และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับก็ยังพูดถึงประชาชาติต่างๆด้วยแต่สิ่งที่เข้าใจในเวลานั้นคือภาคเหนือก็ ประสบปัญหาอย่างหนักอยู่นะครับ อิสราเอลจะโดนพิพากษาเพราะอะไรนะครับตรงนี้ มีคาก็บอกว่าอิสราเอลคือภาคส่วนใต้เนี่ยจะต้องถูกพิพากษาเพราะการละเมิดของยาโคบเนื่องด้วยบาปทั้งหลายของพงศ์พันธุ์อิสราเอลก็แสดงว่ามีบาปเยอะแยะมากมายเลยนะที่พวกเขากระทำเพราะนั้นเขาจะต้องโดนพิพากษาอย่างแน่นอนช่วงเวลาเขียนนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงกษัตริย์ถึงสามพระองค์นะครับถ้าเราดูนะครับดูจากแชทนี้นะเราจะเห็นกษัตริย์โยธาม เนี่ยมีคาอยู่ตรงนี้นะครับมีคาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราจะเห็นกษัตริย์อาหัส เห็นกษัตริย์เฮเซคียาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นมีคาเนี่ย ใช้ชีวิตของเขาเนี่ย ในการพยากรณ์ถึงสามพระองค์เป็นอย่างน้อยนะครับและเขียนอยู่ในปีประมาณเจ็ดสี่สองเป็นต้นไปนะครับก็มีอายุยืนพอสมควรนะครับเห็นสามแผ่นดินเป็นอย่างน้อย มีคาแปลว่า ใครเป็นเหมือนพระเจ้านะไม่มีใครเป็นเหมือนพระเจ้า ในพระคัมภีร์ไม่ได้ระบุอาชีพ หรือเป็นลูกของใครแต่เริ่มต้นด้วยพระธรรมมีคาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งบอกอย่างนี้บอกว่าพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งมาถึงมีคาชาวเมืองโมเรเชต ในสมัยโยธามอาหัสและเฮเซคียากษัตริย์แห่งยูดาห์ซึ่งท่านได้เห็นเกี่ยวกับกรุงสมาเรียและเยรูซาเล็มคือมีโอกาสได้เห็นเมืองหลวงของทั้งสองเมืองคือเมืองสมาเรียและเยรูซาเล็มนะครับก็เห็นทั้งสองเมืองเลย เพราะนั้นเราไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกของใครนะครับคัมภีร์ไม่ได้บอกไม่เหมือนกับอิสยาห์บุตรอามอสนะหรือเนหมีเขาก็จะระบุว่าเป็นลูกของใคร ตรงนี้นะครับเราบอกว่าความพิเศษของพระวจนะเล่มนี้นะครับก็คือ ทั้งเล่ม พยากรณ์ถึงความหายนะพยากรณ์ถึงการลงโทษ แล้วก็บรรยายถึงความรักของพระเจ้า ที่ทรงรักพวกเขามากขนาดไหน ถึงเขาจะทำบาปขนาดไหนแต่สุดท้ายพระเจ้าจะทรงอภัยเป็นภาพความรักที่พระเจ้ารักเราทั้งหลายทุกๆคนด้วยครับหลายๆครั้งเราทำบาปหลายๆครั้งเราเผชิญกับ การล่อลวงและเราก็ตกอยู่ในการทดลองแต่ พระเจ้าก็ยังทรงรักเราเหมือนกับที่พระเจ้าทรงรักอิสราเอลบุคคลสำคัญในตอนนี้นะครับก็มีอยู่สองส่วนใหญ่ๆก็คือชาวสมาเรีย ก็คืออยู่ตอนเหนือเป็นเมืองหลวงของ อิสราเอลและเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูดาห์ เพราะนั้นเราเรียนกันมาหลายตอนแล้วนะครับเราก็จำได้ว่ามีเหนืออิสราเอลและใต้ก็มียูดาห์ สถานที่สำคัญมีสามแห่ง เมื่อกี้มีสองใช่ไหมครับแต่นี่สถานที่สำคัญเนี่ยสามก็คือสมาเรียเยรูซาเล็มแล้วก็เบธเลเฮม เพิ่มมานะครับคือเบธเลเฮมพี่น้องจำได้ไหมระหว่างที่ฟังนี้พี่น้องก็พิมพ์มาด้วยว่าเบธเลเฮมเป็นเมืองสำคัญอะไรอ่าเผื่อใครจำได้นะครับเบธเลเฮมเป็นเมืองสำคัญอะไร ลักษณะพระธรรมมีคามีทั้งหมด เจ็ดบทนะครับมีเจ็ดบทแยกออกเป็นสามส่วน และสามส่วนนี้นะครับเริ่มต้นด้วยคำว่าจงฟัง อย่างเช่นบทที่หนึ่งข้อสองบทที่สามข้อหนึ่งบทที่หกข้อหนึ่ง ทุกตอนเนี่ยขึ้นต้นด้วยว่าจงฟังและจบลงด้วยพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอวยพรคือจงฟังจะพิพากษาพระเจ้าจะลงโทษพระเจ้าจะจัดการพระเจ้าพระเจ้าเจ้า นะแต่สุดท้ายจบลงด้วยความรักของพระเจ้าแต่อย่างไรก็ดี เราจะเมตตาเจ้า เป็นภาพของพ่อแม่ที่รักลูกแม้ลูกจะดื้อขนาดไหนแม้ลูกจะเกเรขนาดไหนพระเจ้าก็ยังทรงรักนะครับ ในมีคาบทที่หนึ่งข้อสองก็พูดอย่างนี้ว่าชนทุกชาติเอ๋ยจงฟัง บทที่สามข้อหนึ่งบอกผู้ครอบครองพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยจงฟัง บทที่หกข้อหนึ่งบอกจงสดับฟังสิ่งที่พระยาเวห์ตรัสเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตอนจึงขึ้นต้นด้วยจงฟังจงฟังนะครับเมื่อกี้บอกแล้วมีทั้งหมดเจ็ดบทแบ่งออกเป็นสามตอนใหญ่ๆนะครับแบ่งเป็นสามตอนก็คือการพิพากษาอิสราเอลและยูดาห์พระเจ้าจะทรงพิพากษาทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และ บทที่สี่ที่ห้าก็พูดถึงการกลับคืนสู่สภาพดีดังเดิม สุดท้ายพระเจ้าก็จะทรงให้เขากลับมาเป็นชนชาติใหญ่ และในตอนท้ายตอนที่สามก็ถึงการเตือนภัยและความหวัง พระเจ้าทรงมีความหวังให้กับพวกเขา ไม่ว่าจะเผชิญวิกฤตปัญหาชีวิตขนาดไหน ในขณะนี้ต่อให้เราเผชิญปัญหาวิกฤตชีวิตที่หนักหน่วงขนาดไหน ร้อนขนาดไหน พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย พระเจ้าทรงเป็นกำบังของเราทั้งหลายทุกคนและลึกถึงคิดถึงตอนดาวิดนะครับ ดาวิดต้องหนีหัวซุกหัวซุนกษัตริย์ซาอูลไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารในเวลานั้นร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงนะ สุดท้ายก็ต้องหนีไปอยู่ในห้องในใน อุโมงค์ในถ้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พวกเราก็ต้องหลบอยู่ในตึกนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆด้วย โอเค ตรงนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับ ก็คือการพิพากษาอิสราเอลยูดาห์ก็จะพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วย เป็นเล่มที่ พูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ รวมถึง ลักษณะเมื่อพระองค์กลับมาทุกอย่างจะถูกหลอมละลาย ภูเขาก็จะถูกหลอมละลายหมดเลย เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา เยรูซาเล็มหรือสมาเรียก็จะกลายเป็น ที่ปรักหักพัง เพราะถูกไฟไหม้หมดเลยนะครับ และ ในตอนบทที่สองก็พูดถึงวิบัติแก่ผู้ที่วางแผนชั่วร้าย พอตอนที่สองนะครับ การกลับคืนมาดังเดิมนะครับ พระเจ้าบอกว่าความสงบสุขจะมาโดยการเชื่อฟัง ชีวิตของพวกเราเช่นกันครับ เราจะสามารถรับพระพรได้โดยการเชื่อฟัง ถ้าไม่เชื่อฟัง พระเจ้าจะบดขยี้เรานะครับ เหมือนกับที่พระเจ้าทรงบดขยี้ชนต่างชาติ พระเจ้าก็เตือนอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่านะ แต่อิสราเอลก็ไม่เคยฟังเลย เหมือนกับเราหลายๆครั้งก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ พระเจ้าเตือนแล้วเตือนอีกอย่าทำบาปนะลูกนะ อย่าโกหกนะ อย่าทำสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำให้เราเสียใจนะ เราก็ยังคงทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะ พระเจ้า ไม่พอใจ สุดท้ายพระเจ้าก็เลยท้าทายอิสราเอลซะเลยนะบอกว่า ในบทที่หกข้อสามบอกนี้โอ้ประชากรของเรา เราได้ทำอะไรแก่เจ้า เราทำให้เจ้าเหนื่อยยากตรงไหน จงตอบมา คุยกันดีๆ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องใช่ไหม พระเจ้าท้าทายซะเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าตอบไม่ได้ เจ้าก็ต้องรับโทษของเจ้า พอบทที่เจ็ดปุ๊บเนี่ยมีคาก็ร้องไห้คร่ำครวญนะว่าอิสราเอลไม่น่าทำบาปต่อพระเจ้าเลย อิสราเอลไม่น่า ละทิ้งพระเจ้าเลย ทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ไม่น่าละทิ้งพระเจ้าเลย และสุดท้าย พระสัญญาก็ยังคงเป็นพระสัญญาที่มาจากพระเจ้า ในข้อที่บทที่เจ็ดข้อยี่สิบบอกงี้ว่าพระองค์จะทรงสำแดงความสัตย์ซื่อแก่ยาโคบและความรักมั่นคงต่ออับราฮัมดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยโบราณกาล ก็หมายความว่า สุดท้ายพระเจ้าก็จะทรง ยกโทษ สุดท้ายพระเจ้าก็จะทรงให้เขามีโอกาสกลับคืนดีมาแต่จริงๆเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงให้เขากลับมาคนรุ่นที่ถูกทำลายไปเนี่ยตายไปเป็นแสนไปเป็นล้านเลยนะครับอย่าประมาทนะครับคิดว่าเอ้ยพระเจ้ายกโทษตลอดเวลาพระเจ้าไม่ทำอะไรหรอก จริงๆแล้วพระเจ้าลงโทษและให้เขาไปเป็นทาส ในบาบิโลนใน ต่างชาติข้างบนอ่ะเอ่อที่เอ่ออัสซีเรีย อัสซีเรียเนี่ย กลืนกิน ภาคเหนือหมดไปเลยนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยต้องไปเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลนเจ็ดสิบปี ลองคิดดูคนหลายล้านคนต้องไปเป็นเชลยเพราะนั้นอย่าประมาทคิดโอ๊ยพระเจ้ายกโทษพระเจ้ายกโทษพระเจ้าไม่ทำอะไรพระเจ้าเอาถึงตายเลยนะครับแต่คำว่ายกโทษของพระเจ้าก็คือรออีกสิบรุ่นต่อมาเพราะนั้นอย่าประมาทพระคุณของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจึงมีบทเรียนสามอย่างจากพระธรรมมีคาอ่า ดูสิมีใครตอบยังไม่มีใครตอบมาเลยเหรอ เบธเลเฮมนี้มีความหมายอะไรเนี่ยมี เมืองเบธเลเฮมมีความสำคัญอะไรอ่าช่วยพิมพ์มาตอบหน่อยก็ได้นะครับสิบเอ็ดลูกตาแล้วนะครับเรามาดูบทเรียนสามอย่างจากพระธรรมมีคานะครับ หนึ่ง อันนี้ก็จะเหมือนหัวข้อที่อาทิตย์ที่แล้วพระเจ้าทรงใช้ ทุกคนได้หมด โมเสสอาโมสเราก็รู้แล้วเป็นคนดูแล สวนมะเดื่อ โยเอลเป็นปุโรหิต อิสยาห์เป็นนักกวีเป็นนักปราชญ์มีคาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าโนเนมไม่รู้เลยแหละว่าเขาเป็นใคร ไม่มีชื่อเสียงถ้าเราไปดูนะในมีคาแทบจะไม่มีใครรู้จักมีคาเลย แต่พระเจ้าก็ทรงใช้เขาและใช้เขาอย่างยาวนานด้วยนะครับรับใช้พระเจ้าถึง สี่ห้าสิบ ปีทำนองนั้นเลยทีเดียวเพราะนั้นเนี่ยพระเจ้าใช้เราทุกคนได้ครับถ้าเรายอมจำนนกับพระเจ้าให้เรายอมให้พระเจ้าทรงใช้เรา บทเรียนประการที่สองนะครับอย่าประมาทการเสด็จกลับมา เราคิดว่าอุ้ยรอก่อนเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ค่อยกระตือรือร้นเมื่อไหร่ค่อยประกาศเมื่อไหร่ค่อยทำงานของพระเจ้าก็ได้ เราประมาทพระเจ้า ในมีคาบทที่หนึ่งข้อสามบอกอย่างนี้บอกว่าดูเถิดพระยาเวห์เสด็จออกจากที่ประทับของพระองค์และจะเสด็จลงมาและจะทรงย่างเหยียบบนที่สูงทั้งสิ้นของพิภพ ภูเขาทั้งหลายจะหลอมละลายไปภายใต้พระองค์และบรรดาหุบเขาจะถูกแยกออกเหมือนขี้ผึ้งหน้าไฟเหมือนน้ำที่เทลงมาตามที่ชัน นะ น้ำ ตรงนี้จะหมายถึงสองอย่างก็คือ ภูเขาจะหลอมละลายก็คือไฟนะและจะเหมือนน้ำที่เทลงมาตามที่ชันก็คือน้ำท่วมก็จะถูกลงมาเหมือนภูเขาเลยนะเราเคยเห็นภาพที่น้ำป่าลงมาจากภูเขาใช่ไหมครับมันรุนแรงและหนักหน่วงและมันก็จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไฟไม่ทำลายตรงไหนน้ำก็จะทำลายตรงนั้นนะเพราะนั้นเป็นภาพที่ เตือนเราว่าอย่าประมาทต่อความรักของพระเจ้าอย่าประมาทต่อคำเตือนของพระเจ้า และบทเรียนที่สามนะครับคือพระสัญญาของพระเจ้าต้องสำเร็จ พระสัญญานี้เป็นสัญญาเรื่องอะไรรู้ไหมครับในมีคาบทที่ห้าข้อสองบอกอย่างนี้บอกว่าแต่เจ้าเบธเลเฮมเอฟราธาผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาของตระกูลจากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเราเป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอล เทือกเถาเหล่ากอของท่านมาจากสมัยเก่าจากสมัยโบราณกาล เป็นพระธรรมที่มีคำสัญญาของพระเจ้าชัดเจนว่าที่เบธเลเฮม ที่เป็นเมืองเล็กน้อยเบธเลเฮมที่เป็นเมืองของตระกูลเผ่ายูดาห์นั้นจะเกิดผู้หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ที่จะมาปกครองอิสราเอล และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะจะมาปกครองโลกนี้ท่านผู้นี้เนี่ยมาจากโบราณกาล ก่อนที่พระเจ้าจะสร้างโลกพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับพระเจ้า และตรงนี้เป็นคำสัญญาของพระเจ้าว่าที่เบธเลเฮมนั้น ที่เบธเลเฮมนั้น จะต้องมี พระผู้ช่วยให้รอดมาประสูติ นั่นจึงเป็นเหตุให้คำพยากรณ์นี้สำเร็จนะครับ ในพระธรรมอิสยาห์พูดถึงการพยากรณ์ทั้ง การเสด็จกลับมา การประสูติการสิ้นพระชนม์ แต่ในมีคาพูดถึงการเสด็จกลับมาแต่เป็นการเสด็จกลับมา แบบ เผาไหม้แบบ กลับมาแบบยิ่งใหญ่ไม่ใช่มาประสูติอย่างเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดถึงการสิ้นพระชนม์แต่เน้นไปที่ว่าที่เบธเลเฮมนั้นพระเจ้าจะให้สิ่งสำคัญเกิดขึ้น ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งในชีวิตของเราว่า เราอาจจะดูว่าเราเป็นคนเล็กน้อยเราเป็นคนที่ใช้การไม่ได้เราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถทำอะไรไม่เป็น แต่ที่เล็กน้อยนี่แหละ ที่พระเจ้าจะให้พระพรเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ช่วงนี้ก็มีโอกาสคุยกับแจ้คนหนึ่งนะครับที่อยู่ฮ่องกงท่านก็เห็นงานที่ผมไปทำออกไปแจกใบปลิวออกไปแจกของเด็กออกไปเยี่ยมเยียนอะไรสิ่งหลายอย่างท่านก็สนับสนุนมานะครับส่งเงินมาจากฮ่องกงมา ช่วยในส่วนหนึ่งในการทำภารกิจก็เอาไปให้กับคุณเอไปให้กับคนป่วยให้กับคุณป้าตาบอดอะไรอย่างนี้หลายคนนะครับ เพราะว่า พี่น้องเหล่านี้กำลังอยู่ในความยากลำบากในช่วงเวลานี้นะบางคนก็อย่างคุณเอแพมเพิร์สหมดก็ออกจากบ้านก็อยู่ในความยากลำบาก มากๆก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงให้ ผ่านชีวิต ของการรับใช้แล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากเหล่านี้นะครับ ก็เป็นบทเรียนถึงเราทั้งหลายว่าแม้จะดูเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่กลับกลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับเพราะนั้นให้เราร่วมใจที่จะรับใช้ตามของประทานที่เรามีอยู่เราทำได้อย่างแน่นอนนี่ก็เป็นบทเรียนที่เราได้จากพระธรรมมีคาพระเจ้าทรงพิพากษา และพระเจ้าทรงมีพระเมตตาเสมอนี่คือความจริงจากพระธรรมของพระเจ้า